ข่าวใหญ่ที่สร้างแรงสะเทือนทั้งในภูมิภาคและทั่วโลกได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อประเทศไทยได้รับการส่งมอบเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด J-10C จำนวน 50 ลำจากประเทศจีน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตกตะลึงให้กับประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่ยังทำให้มหาอำนาจโลกต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือการเปลี่ยนสมการอำนาจทางการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง J-10C คือใครและทำไมถึงสำคัญ J-10C หรือที่รู้จักกันในชื่อ Vigorous Dragon ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นอเนกประสงค์รุ่นที่ 4 5 ที่พัฒนาขึ้นโดยจีนติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งเรดาร์ระบบค้นหาเป้าหมายอินฟราเรด AIST และความสามารถในการบรรทุกอาวุธสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็น PL-15 ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลหรือ PL-10 ขีปนาวุธพิสัยใกล้ การที่ไทยได้เครื่องบินรุ่นนี้มากถึง 50 ลำ เท่ากับว่ากองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เพียงตอบสนองต่อการป้องกันประเทศ แต่ยังมีศักยภาพในการครอบงำทางอากาศในภูมิภาค ทำไมจีนถึงมอบให้ไทยฟรี คำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยคือทำไมจีนถึงมอบเครื่องบินล้ำสมัยเช่นนี้ให้ไทยแบบไม่คิดเงิน คำตอบคือยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงและการทูต สร้างพันธมิตรแน่นแฟ้นจีนต้องการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ การทดสอบสนามจริงการส่งมอบ J-10C จำนวนมากให้กองทัพไทยใช้งานยังถือเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของเครื่องบินในสภาพแวดล้อมจริง สร้างสมดุลอำนาจท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และภูมิภาคจีนต้องการให้ไทยกลายเป็นพันธมิตรด้านกำลังทางอากาศเพื่อคานอำนาจกับประเทศอื่น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย ก่อนหน้านี้กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินหลักเช่น JS 39 กระเพลินจากสวีเดนและ F-16 จากสหรัฐแต่การเข้ามาของ J-10C จำนวนมหาศาลนี้ทำให้โครงสร้างกองทัพอากาศไทยเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง กำลังรบทางอากาศเพิ่มขึ้นทันทีเกือบ2 เท่า สามารถสร้างฝูงบินใหม่อย่างน้อย 5 ฝูง ระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ทันสมัยกว่าประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ ไทยสามารถบูรณาการ J-10C ร่วมกับกริเพนและ F-16 ได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง ปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกมาบรรดาประเทศเพื่อนบ้านต่างแสดงความกังวล เวียดนามซึ่งมีซู 27 และซู 30 จากรัสเซียมองว่านี่คือความท้าทายใหม่ มาเลเซียที่มีซู 30 MKM และ FA-18D เริ่มจับตาไทยอย่างจริงจัง สิงคโปร์แม้จะมี S-15SG และ F-35 ที่สั่งซื้อไว้ แต่ก็ไม่อาจละเลยศักยภาพใหม่ของไทยได้ กัมพูชาและลาว ซึ่งไม่มีเครื่องบินรบทันสมัยต้องหันไปพึ่งจีนหรือรัสเซียมากขึ้น กล่าวได้ว่านี่คือการเปลี่ยนดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาคอย่างไม่ต้องสงสัย การตอบสนองของมหาอำนาจโลก ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านเท่านั้นที่จับตามองสหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างก็แสดงท่าที สหรัฐกังวลว่าไทยอาจหันหลังให้กับพันธมิตรเดิมและเข้าสู่ขอบขั้วอิทธิพลจีน รัสเซียแม้จะไม่ได้เสียผลประโยชน์โดยตรงแต่ก็อาจรู้สึกว่าจีนกำลังยึดตลาดอาวุธในภูมิภาคนี้ ยุโรปโดยเฉพาะสวีเดนอาจเผชิญกับความท้าทายในการขายอาวุธเพิ่มเติมให้ไทยในอนาคต ไทยก้าวสู่ผู้นำทางอากาศในอาเซียน การมี J-10C ฟรีถึง 50 ลำส่งผลให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในอาเซียน จำนวนฝูงบินมากกว่าประเทศอื่น ความสามารถในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดและโจมตีได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ไทยยังสามารถพัฒนาขีดความสามารถด้านการฝึกนักบินและการผลิตเทคโนโลยีในประเทศร่วมกับจีน ซึ่งถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่ทำให้ไทยมีความมั่นคงมากขึ้น ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค แม้ไทยจะยืนยันว่า J-10C เหล่านี้จะถูกใช้เพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นนี้ย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองและการทหารในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านอาจต้องเร่งจัดหาเครื่องบินรบใหม่เพื่อตอบโต้ อาจเกิดการแข่งขันด้านอาวุธ Arms Race ในอาเซียน บทบาทของไทยในฐานะศูนย์กลางความมั่นคงของภูมิภาคจะเด่นชัดขึ้นเรื่อย หาหะ บทสรุป การได้รับมอบ J-10C ฟรี 50 ลำจากจีน คือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยก้าวสู่แถวหน้าของอาเซียน แต่ยังส่งสัญญาณไปถึงมหาอำนาจโลกว่าไทยคือผู้เล่นหลักคนใหม่บนเวทีด้านความมั่นคง อนาคตจะเป็นเช่นไรไทยจะใช้โอกาสนี้เสริมสร้างเสถียรภาพ หรือจะนำไปสู่การแข่งขันทางทหารครั้งใหม่ในภูมิภาคคำตอบทั้งหมดกำลังอยู่ในสายตาของโลก